สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังยันไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงพ่อวัดไร่ขิง หลังยัน5รุ่น1องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกุเก่า ก้นอุดดินหรือผงอะไรไม่รู้นะคะพี่เก่ามากองค์นี้ขอที่400นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อ สองหน้านะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเครื่องรางสิงโตมียันนะคะ อันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลังเข็มกลัดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่ออุดกิ่งหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครบรอบอายุ100ปี องค์นี้ขอที่300นะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น เขี้ยวพญานาคราชมียันนะคะ อันนี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระอุดกิ่งสองหน้า ยันข้าง องค์นี้ขอที่300นะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระจตุคามรามเทพหลังเจดีย์องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จจิ๋วเนื้อผงพุทธคุณ วัดศาลาท่าทรายจังหวัดสุพรรณบุรีองค์นี้ขอที่200นะคะ เก่ามากเลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับปี2552องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดไตรมิตร วิทยาราม จังหวัดกรุงเทพนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อแพร91วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโตมหาเศรษฐีรุ่นพิเศษวัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดอยุธยา องค์นี้ขอที่300นะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่ง รุ่นแรก หลวงพ่อสม วัดโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ฉลองวันเกิดครบ 80 ปี ปี 2553 องค์นี้นะคะขอที่ 350 นะคะ กิ่งดังนะคะ 350 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อ พระพิฆเนศหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ปี 2552 องค์นี้ขอที่ 400 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อ หลวงปู่หลวงรุ่น ธรรมศาสตร์จังหวัดลำปางปี 2539องค์นี้ขอที่ 400 นะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ 400 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง อายุ 90 ปี ปี 2548 องค์นี้ขอที่ 450 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระท่ากระดานเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองรุ่นมั่งมีสีสุขจังหวัดพัทลุงปี2556องค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นชุดเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ขัวตาคงวัดแค สร้างหอสวดมนต์ปี2558ชุดนี้ขอที่650นะคะสวยนะคะ ได้3เหรียญเลยนะคะ ชุดนี้650นะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ